เวลาเราดูคนไข้เนี่ยให้ดูเหมือนกับเป็นญาติของเรา ถ้า คุณพ่อคุณแม่เราเจ็บป่วยมาโรงพยาบาล เราอยากให้คุณหมอดูแลเขาอย่างไร เราทำอย่างนั้น ไม่ว่าจะเกิดการเข้าใจผิดของคนไข้ หรือว่าหมอเนี่ยใช้อารมณ์ฉุนเฉียวอย่างเดียวทำให้การรักษาออกมาได้ไม่ประสิทธิภาพเท่าที่ควร ตั้งสติ ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย ดีกว่ากันเยอะเลยครับ ก็ยังมีความสุขทุกครั้งนะครับที่เห็นคนไข้เนี่ยมีรอยยิ้มกลับบ้าน ท่านเนี่ย เลือกที่จะใช้สติในการดำเนินชีวิต ทุกย่างก้าวทุกความคิด ทุกคนควรจะ มีสติรู้คิดถึงอารมณ์ตัวเอง อย่างเช่นที่ในหลวงเนี่ยทรงทำมาโดยตลอดนะครับ ผมไม่เคยเห็นในหลวงทรงโกรธประชาชนเลยครับ ผม เห็นแต่ในหลวงอยากให้ประชาชนรักกัน